สมัยตะกี้กูว่าเขาเรียกงัวอยู่
อ้าภูเขาค่ะพี่น้องนี่คือ
กันไป ชีวิตการของการเดินทางนะกันบ่ปากในชี
โค่น
เดินทางนะค
วินเลยนี่เขาต้องเว้าเนี่ย
โค่นนั่นพญาบุญมีแล้ว
ะ
เออเขาต้องเว้ากันสุดทางเนี่ย
ปลูกกันนี่ปลูกข้าวโพด
อ่า
หนูจึงบ่
ตะกี้นะ
อันนี้คือเรื่องจริง
วินเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงต้องอ้าปากไว้
แม่น
ต้องให้ปากมันนี้
ต้องเว้ากัน สม
อืม
ไว้
พ่อสนุคือวินนะเมื่อกี้ที่เข้าบ่ซักพื้น
ไม่งั้นจะวิน
อ้าวเว้าเด้อค่ะ
คนที่ขึ้นรถแล้วเวียนหัวเนี่ย จะไม่ค่อยพูด
เหรอ
อ่า
ใช่ ลมมันจะลมมันจะออกหูพอออกหูแล้วก็เวียนหัว
อืม แม่นน่ะ
น้ำลายบูด
เหมือน
เอาเปลี่ยน
มันปะ
เหมือนเหมือนกับยิงปืนใหญ่เหมือนกันนะ
เด้อ
อืม
ยิงปืนใหญ่นี่ปืนกระบอกที่ยิงเขายิงปืนใหญ่เนี่ย ถ้าใครไม่อ้าปากนี่แก้วหูแตกเลยนะ
อ้าว
ใช่ มันต้องอ้าปากไว้อ้าปาก
ให้มีเสียง
อ่า
อ่าอ้าปากก่อนที่จะยิงปืน
โอ้
อันนี้ในเรื่องจริง
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วคะนี่
ตอนนี้กำลังจะเข้าน่านแล้ว
โอ้
งั้นทุกคนห้ามเงียบนะคะต้องพูดกันนะคะเดี๋ยวน้องปัดจะเมา
เรากำลังจะเข้าน่านแล้วนะคะ บึ้ง
การทางของพวกเรา
นาน
น่าอุ้ยสภาพของเราอะ
อ่าเห็นบอกเห็นบอกพวกเขาลูกนั่นแหละพวกเขาลูกนั่นแหละ
น่
เออ
ทางว่าละตัว
น้องไอยังได้อยู่ยังโอเคอยู่น้องปานก็โอเคอยู่
โอเคอยู่นะคะถ้าสักพื้นสักแผ่นกันนี่โอเคเลยค่ะ
วันนี้เร่งหน่อย
แต่วันไหนเงียบปากนี่คือวิน
ลูกสาวข่อยบ่ค่อยได้นอนหนาเฮ็ดมาจอดเลย ปกติเราสินอนเลย
ผีหลอกเรื่องขึ้น ผีหลอกกันนี่
พี่หลอกเนี่ย
อันนั้นลูกสาวใหญ่อยู่ทั้งหลัง
หรือเป็นผีกระสือเขาสิงบ่จักบ่
พี่นะพี่
พวกกันว่ามีแนวไตหนาไตตาเนี่ยพวกนี้มีแต่ผีกระสือที่เขาสิงกัน
เล่า
เอ้ย
เฮ้ยหรือว่าผีกระสือเลียหน้า
มื้อแรงสิไปหากินขี้หมาทั้งไหนบ่แล้ว
สร้างว่าเนี่ย
หรือว่าผีกระสือเลียหน้า
ขี้หมาขี้หมาเปียกว่ะ
ว่าขี้เดียดดิ
เออเหี่ยวไม่ไม่เห็นไหม
เอ้ยว่ากินยังเนี่ย
วิ่งบ่าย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 
อู้บงบงภูเขาให้บงภูเขาภูเขาภูเขาโอ
โอ้โห้
ย
ผีกระสือนี่
ภาษีซับพื้นเรื่องขี่นะว่าต้องบอกกันเลยค่ะรู้ขี้เดียด
ภูเขาคือใหญ่แท้
ว่าสิเป็น
ภูเขา
ว่าสิเป็นแนวไม่นะว่าสิห่างแตกกัน
ห้าห้าหนึ่งแถมอีกหก
อย่าพูดเถอะตอนนี้เพิ่ง
โอ้ยโค้งนี่แม่พี่น้องเอาโค้งโค้งอีกแล้วโค้งอีกแล้วโค้งอีกแล้ว
เราจะได้เห็นว่า ระหว่างสองข้างทางเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรบ้าง
นี
หนึ่งสมมติเราเห็นบ้านข้างหน้า
่ มุ่งหน้าสู่เมืองปัว
บ้านข้างหน้าเนี่ยเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไร เราหนึ่งละเราเรียนรู้วิถีของเขา ถึงแม้ว่าเรา
สวัสดีค่ะ เข้ากะมาแวะกินข้าวที่ศูนย์อาหารนะคะเด้อนะคะ ศูนย์อาหารอุตรดิตถ์นะคะมีของฝากอะไรมากมายมากเลยนะคะ ข้างในจะเป็น โอท็อป อ๋อรถทัวร์มีอย่างมาหลาย นี่ค่ะ อาหารก็มีหลายอย่างด้วยกัน
พะแนงหมูก็ กับมะระ
กินอะไรไก่ตุ๋นยาจีนเหรอ ข้าวซอยไก่ ข้าวซอย หลังจากเขากินข้าวเสร็จแล้วเขาก็ย่างเบิงโอท็อปค่ะ เข้ามาดูในโอท็อปนะคะ โอ้สินค้าโอท็อปสวยมาก ไปอะแก้วน้ำเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เจี๊ยบอยากได้นี้ไหม
โอ้แพงมากเลยลูก
เป็นหมู
แพงมาก อันนี้เงินแท้เลยนะ
อ๋อค่ะ
ใช่เงิน
มันมันด
เงินแท้ พ่อจะชอบนั่นน่ะ
ำใช่
ที่ดารากับปั่นผู้ชาย เห็นบ่ได้ โอ้ยน่ารักอะผ้าพื้นเมือง ว่ามันถึกๆด้วยนี่
อยากไล่ลา
ยังเล่นหลับบ่
อยากไล่ลา
โอ้ยาเอาท้อ
อุ้ย
สวยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยธรรมชาติ
เอาน่ารักอยู่เด้
สี่สิบห้าบาทเอง ห้าสิบเก้าเอง
สีสวยเนาะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
สีครามอ๋อนี่คือเป็นหูกระต่ายนี่นะฮัก อันแบบพี่ไอเนี่ยน่ารักลูก อันนั้นมันใหญ่ไปมันใหญ่กว่าหน้าหนู
อ่านี่ไงที่เขาไปตกแร่ ที่เราไปตกกัน
แร่บ่นี่ แร่เหล็กน้ำพีอ๋อ
นี่ไง
เดี๋ยวลงกัน
เอาเหมือนกันไหม
เอาไปไลฟ์สด
เอาเหมือนกันไหม
อืม
อะไรเดียวกันก็ได้
จะให้แม่ใส่อยู่เหรอ แม่ต้องใส่อยู่เหรอ
สวยนะ
เขาสิบ่ว่าไม่ใหญ่อันนี้ก็อยากใส่น้ำเขาเขาสิบ่ว่าบ่
เอาก็เอาด้วยกัน
อืม
ใจเงินตรงไหน
ไม่แม่ต้องใส่ด้วยเหรอ
สีนี้ไหม
เท่าไหร่
อืมสีนี้แหละ
ถ้าไม่ถ้าไม่เจี๊ยบใส่ไม่เจี๊ยบมีอายุไล่ๆพวกหนูเลยนะคะ
จริงไหมเอามาใส่ให้แม่ดูสิเอามาใส่ด้วยเขาสิว่าไม่ใหญ่นี่ก็อยากใส่น้ำเขา
เจ้าใส่ม่วนนี่ก็อายุไล่ๆกันนั่นล่ะ
เอาลูกใส่ใส่แล้วไปจ่ายตังค์
คอยนี่สิไล่จนนี้จะไปหาเห็ดคือเด็กหน่อยเขาก็อยู่
เอา ฉันก็อยากแบบขึ้นลูกเนาะเธอ
จนล้ม ไปขึ้นมาจน
เอาลองใส่ให้แม่ดูสิ
ดูมือน้องสีซื้อให้หน่อย
ระวังมันหักนะ
โอ้ผมมันใส่ให้แม่รู้สึก คืออยู่ตี มันมันมันใส่ให้แม่ อืม โอ้ย นะน่ารักไหม เอานี้ใช่ไหมดึงออกให้แม่อ่ะเอาอันนี้ก็เอาอันนี้อ่ะโอเค
นี่ไงมันของพี่ไอเลย
แม่เป็นคนไม่ชอบใส่ที่คาดที่คาดผมแม่ปวดหัว เฮ้ยแต่ว่าอันนี้อันนี้อะไรอะ
ผ้าโพกหรือเปล่าคะ
เออผ้าโพกก็สวยนะ
อ๋ออันนี้แบบโพกอ่ะ
เออแบบเป็นแบบมัดเออนี่สวยนะอันเท่าไหร่นี่อันเป็นผ้าอย่างเงี้ย เป็นผ้าอย่างเงี้ยเท่าไหร่คะ
เก้าหรือเปล่า
อันนี้สี่สิบเก้าไอเป็นที่ อุ้ยเอาอันนี้ดีกว่า แม่เอาอันนี้ดีกว่าเพราะว่าแม่ใส่อันนี้แล้วแม่ปวดหัว
แก้วไหน ต้องใส่จนชิน คืออะไร
ไม่ตาหักตะล่ะ อ้าวคันฮอดคันเข้าร้านเสื้อผ้ากับร้านจั่งซี้แล้วออกบ่เป็นเด้อบัดนี้ถูกให้บัดนี้เรา
แม่ อ้าวก็ผมไปแล้ว
ก็น่ารักจริงๆ อุ๊ยกำไลแขนนั้นเท่าไหร่อ่ะไปดูซิกำไลอันเท่าไหร่ ดูราคาก่อน
นี่เหมือนของแม่ฮันนี่
เท่าไหร่นั่น
ไม่เหมือนของแม่ฮันนี่ของแม่ฮันนี่จะเป็นแบบนี้แต่มันเรียบๆอันแบบนี้แต่เรียบ
อืม อุ๊ย กระเป๋าทำไมน่ารักจุมูจิมิจังเลยอ่ะ เซ็ตเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเก้าสิบ เป็นเซ็ต
ไม่ต้องยิ้มแบบนี้
อ๋อ เป็นเซ็ตของมัน กระเป๋ามันเป็นเซ็ตของมัน กระเป๋าเป็นเซ็ตของมันน่าฮักว่ะ
ไม่ของพี่ไอเลย
ค่ะเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ โอ้มีแต่ของสวยๆงามๆอะ
ใช้คอต้น
สรุปได้อะไรบ้าง
กระต่ายค่ะกระต่าย
อืมน่ารักนี้ สวัสดีค่ะ ย่างอยู่โลตัสค่ะตอนนี้เราอยู่โลตัส หน้า หาซื้อ หาซื้อ พวกอ่ากับข้าวค่ะไปเฮ็ดกินอยู่รีสอร์ทมื้อแลงนะคะมื้อแลงนะคะมื้อแลงอ่าบ้านศรีวิไลเราจะไลฟ์สดกันนะคะ ไลฟ์สดอยู่ที่รีสอร์ท อ่าน้องธิดาลาวได้อะไร
เราจะใส่ชุดตรุษจีนขึ้นรถ
เออเอาไหมเอาไหม
ตุ้งแช่ ตุ้งแช่โอ้
เอาไหมเสียขึ้นเลยสุด
ไม่หรอก
วันไหนตรุษจีน
มันยังไม่ตรุษจีนเลยจะไปใส่ได้ยังไง
วันตรุษจีนเราใส่ขึ้นไลฟ์สดกัน
เออ
เดี๋ยวหนูไปหาซื้อชุดก่อน
มา
ตั้มชุดน่ารักเนาะ
สามห้าเก้าบาท หนูว่าน่าจะไม่พอดีตัว
อืมอุ้ยอยากได้กางเกง เจ เค อยากได้อย่าง เจ เค
อยากใส่สูท
<laughs> โอ้ เจ เค อยากใส่สูทพะนะ
โอ้ย
เยง ยังขึ้นมานั่งเฝ้า
บ่ได้กินเบิ่งซื่อก็มีแรง
โอ้ไม่ได้กินถึกอันเดี๋ยวเบิ่งซื้อก็ไม่ย่างเออ
นี่สิเซาป่วยซื่อดิ
ไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังดี มันสิบ่คักก็เขาปานสวนสัตว์พุ่นนี่นี่ จักช้างจักเสือจักสิงนี่นี่โอ้ยเนาะ
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว บ่ได้กินนั่งเฝ้าซื่อก็มีแรงแล้ว
แค่นี้ก็ดีใจแล้วเอา แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนเด้แต่เก่าเพิ่นว่า
นี่ไปถ่ายรูปครับ
โอ้ย
ท่าแล้วเนาะ
ถ้าทำไม
ถ้ามันสวยแล้วเนาะอยากสวยก็มูเนาะ
โอ๊ยพี่จะพูดแบบนี้ไม่ได้ สวย สวย
หน้า
ฉันก็อยากสวยเนาะค่ะ
หน้าตาไม่ให้ เขาเรียกหน้าอะไรหุ่นไม่ให้แต่ใจรัก
บ้านนี้ก็จะนวดก็จะบ่โกนออกก็จะไว้หนวดแล้วก็จะทาลิปแดงๆ
<laughs> อ่ะ
พี่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ไม่ตอบตอบตามความเข้าใจเลยค่ะ
ตอบตามความเข้าใจ เอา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 ตอบตามความเข้าใจ
พี่ดู
น่าเอ้ย
พี่พี่ต้องดูดีๆนะ
<laughs> ธิดาลาว
ไม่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 ก็ระวังที่กันนี่
มาหรือยังอ๋อมาแล้ว มาแล้วโทษนะคะ อ่าข้อยเห็นให้เขาเจ้าย่างนำ <laughs> มีบ่
แม่เจี๊ยบค่ะเดี๋ยวหนูให้ดูอันนี้ของหนูหลายหน่วย
อะไร มะเขือเทศเอาเอาไปกิน
บางนาวเดี๋ยวหนูให้ดูนะหน่วยเท่าไหร่ สองหน่วย
อ๋อ เขาสิเอาไปตำตำอ่า ตีนไก่ อืม
อันนี้ไม่ได้เอาไปตำนะคะเอาไปให้ที่กินกับข้าว
<laughs> เอาใส่กระเป๋าหญิงให้หลายคน
เราเป็นคนเปิดเผย
อ่า อันนี้นะคะ อ่าสีพี่สาวนะคะ พี่สาวเคของน้องธิดาลาวนะคะ
นี่เลยเงิน
มันซื้อโฟมมันซื้อแป้งเนี่ย
ดูสิ
เป็นไร
เฮ้ยขโมย
ใครซื้อให้เนี่ยใครเลือกให้
ฮะ แม่นี่แหละเลือกให้
ป้า
<laughs> หัวขวน
ฉันจะหล่อให้ฉันจะสวยนะ
ไม่เอา
ถ้าเออเธอก็ทาลิปมันเดี๋ยวมันก็พอดีแต่นั่นมันก็บ่แดงปานใดดอกว่าก็ได้มันแดงปานใด
แรงแล้วเนาะ
เออ มันบ่แดงดอกซ้ำนั่นหนึ่งเอ้ย
สองร้อยสองร้อยเท่าไหร่นะ
อันนี้เชียงไว้ปะ
มื้อแลงก็ทาแป้งแล้วก็ปัดแก้มจักหน่อยแล้วก็ทาปาก เขียนคิ้ว ปัดขนตามันก็งามตัวหญิง
ได้ปะ
<laughs> เออ แม่มันนี่ธิดาลาวนับเหรียญซื้อของ เท่าไหร่ล่ะลูก
อุ้ยน้ำไม่เป็น อุ้ยน้ำไม่เป็น
สี่หกแปดเอาอีกสองอันค่ะ
อีกสองเหรียญแม่นับเหรียญพุ่นน่ะกระป๋องเงินแม่โอ้
พี่คะแบมือนะคะ
โอ้ ยเนาะ
สองร้อยเท่าไหร่นะ ฉันฉันสิบสามบาทไม่ใช่เหรอ
สองร้อยสามสิบสามบาท
อ้าว
เอาอีกสามบาท อีกเท่าไหร่นะคะ อีกสามบาท สามบาท
นะ
พี่เขางงเลยเนี่ย โอ้ย
คนนับเงินบ่เก่งเนาะ
เอออาป้าลูกป้า
หรือว่าเราจะใส่ตะกร้าออกไปเหรอคะ
ได้ไหม
เอาถือใส่ตะกร้าออกไปได้ไหม
เออ เออ เอามาเอามาแม่ถือช่วยก็ได้ เอามาอันนั้นมาลูกแม่ถือช่วยมา
เราพี่ไอ้ลูก
ถึงแล้ว
ยาสิ
ผู้หนึงก็เมารถผู้หนึงก็หัวขวนกันมาเนี่ยโอ้ยเนาะ
อะไรอ่ะ
พี่ไอหัวเราะหัวเราะที่ดาราอ่านหนังสือ
แต่หัวกัน
ทำไมคุณนะ
อันนี้ก็ไปทางเขาแล้ว อุ้ย
รอรอน้องดี
พี่เอกอ่านกัน ทำมากกว่าพูด
ถามว่า
ธรรมะก็พูด
นี่นี่นี่คนนี้แหละ
คุณว่าธรรมะพูดมาก
ทำมากพูดนะ
ป้าเท่ากำลังมุ่งหน้าขึ้นภูเขาเลยบัดนี้
เดี๋ยวเช้าได้แล้ว อีกหนึ่งกิโลเอง
เบื้องมองไหนเดี๋ยวนี้คือหัวหนึ่งกิโลหนู
เบิ่งตะพอน
โอ้มึง จี พี เอส
อีกสองนาทีค่ะ
โอ้มีแต่ภูเขา
โอ้หนึ่งกิโลสองนาทีตัวเองบอกไปทั่วทีมเลยตัวลูกเอ้ย โอ้ย ธิดาไปอยู่บนเขาลูกนั้นไหมนั่น
โอ้ยหนูเคยปีนมาแล้ว
มันเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยอันตราย
โอ้ยคือคุยซะเนาะ
อำเภอปัว
จับเสือกเส้นเดียว
คนคุยใหญ่
ขึ้นไปเลย
บ้านศรีวิไลกำลังจะไปปัวนะคะเอาธิดาไปปัวคนแรก
อ้าวสิสิสิ
ทำมากพูดมาก อันนี้วัด
โอ้อู้อู้
ดอนเงิน
อืม
ดอนคอน
บ้านเขาเจ้าอากาศดีเนาะคุณนะ
เหมือนญี่ปุ่นไหมไม่เจี๊ยบอ่ะ
คือบ้านบ้านเฮา
ไม่ญี่ปุ่นมันจะมันจะไอ้นี่กว่านี้มันจะเป็น มันจะเป็นภูเขาเป็นซับซ้อนเป็นบ้านซ้อนๆกันหลังเล็กๆเป็นป่าไผ่ตรงๆถามแม่ดูสิ
คือบ้านเฮาเลย เราจะค่ำมานี่ก็สิมืดไปโลดเพื่อนบ้านเฮา
อ่า
เนี่ยเห็นไหมเบอร์สีเขียวๆสีเขียวซับเหนียว
เลี้ยวขวาไปบ่อเกลือเลี้ยวซ้ายไป
สีเขียวเหนียวซับเนี่ยเห็นไหม
อำเภอปัว
เลี้ยวฟ้าไปบ่อน้ำปลา
เออบายบัดนี้เฮา